ครับวันนี้เรามางาน LAZADA สิบสองเป่ายิงฉุบนะครับผม
เซลใหญ่ส่งท้ายปี
เป่ายิงฉุบยิงฉุบยิง
อะไรครับเจ้าชายโปเกต มีแผนด้วยเหรอ มีสิก็
ถึงผมจะกากแต่ม่อนเก่งครับ เก่งสุดในใจผมแล้ว
ก็มางานงานอะไรอ่ะ งาน LAZADA สิบสอง สิบสอง นะครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็แต่งตัวมาในธีม อ่า พระราชวัง อ่ะ ครับ ทำอะไรอะ <laughs> อันนี้นะครับ งาน LAZADA สิบสอง สิบสอง เซลล์ใหญ่ส่งท้ายปีครับเป่ายิงฉุบยิงฉุบยิงฉุบ ครับ โอ้ยวันนี้ผม ผมจะบอกว่าผมได้ได้เจอ จะได้ร่วมงานกับไอดอลตัวเองด้วยครับ เพราะว่าวันนี้ผม วันนี้ผมจะได้เจอกับพี่ พี่พีพีครับ พี่พีพีกิต
เจอหรือเปล่า จะได้เจอปะ
โอ้ย ขอให้ได้เจอ อย่ามาเล่นกับไฟ
อย่ามาเล่นกับไมค์
อย่ามาเล่นกับไฟ เอามาถ่ายต๊อกต๊อกดีกว่า อุ้ย โคตรเท่ ช็อก เรามาเซ็นการ์ดกันดีกว่า
อันนี้ทำอะไรคะ
ชุดนี้คือนั่งพี่ว่าชุดนี้คือนั่งไม่ได้
อุ๊ย
เพราะว่าถอดเสื้อไม่ได้ เสื้อมันเย็บติดกันข้างใน
ไม่เราเราเป็นคุณชายนะวันนี้ติดเกม
ข้างนอกเลยพี่ข้างนอกถอดไม่ได้ ครับวันนี้เรามางาน LAZADA สิบสองเป่ายิงฉุบนะครับผม
เซลใหญ่ส่งท้ายปี
เป่ายิงฉุบยิงฉุบยิงฉุบ ยิงฉุบยิงฉุบ ส่งท้ายปีเช้าเป็นเป่ายิงฉุบ
อันนี้กำลังทำอะไรคะ
อ่านตะกี้ครับ แล้วก็เรามีของรางวัลสุดพิเศษ
โอ้โห นี่มันแสงแบบแสงเกาหลีอ่ะ
แสงร้อนมากเลยเนี่ยไทยแลนด์
โอ้โห มันโกงแสงมากเลย มันไม่เหมือนอยู่เมืองไทยเลยอะแกหล่อมาก ออร่ามาก
เอ้ยรู้สึกเป็นไงบ้างคะเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างแล้วงานวันนี้
รู้สึกเต้นตื่นครับ
ตื่นเต้น
ใช่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
รู้สึกว่า
เราเดี๋ยวเราค่อยตอบพรุ่งนี้นะครับผม ไม่แต่รู้สึกว่างานวันนี้แบบอาจจะเป็นงานที่
ที่
เราจะเปียกกันนะครับ
เพราะว่า
เพราะว่าเป็นวันสงกรานต์ครับ
ไม่ใช่เพราะว่าเป็นงานงานอะไรอะ
เพราะว่าเหมือนพยากรณ์บอกว่าฝนจะตกครับ
เป็นงาน outdoor งาน outdoor ครับซึ่งมันร้อนมาก อ่ะ
เพราะว่า
ดูในสุดพวกเรา
ที่เราจะเปียกกันนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าอะไร เพราะว่าเทศกิจรดน้ำต้นไม้นะครับ เวลาห้าโมงเย็น
ต่อไปครับ
สวัสดีครับ เจ้าชายแอลมอนครับ
คุณพูดแค่นี้เจ้าชายแอลมอนคุณพูดแค่นี้เองเหรอ
เขาเป็นเจ้าชายเขาเขาเลยไม่พูดเยอะ
อ่าเป็นเจ้าชายขึมๆ
ใช่
โอเค
ผมเจ้าชายโปเกตครับ
อ่า
ผมก็ไม่พูดเยอะเหมือนกันครับ เพราะผมเป็นเจ้าชายครับ
อ่า
เขาเจ้าชายเกย์ไง
สกายน้องเขาบอกว่าสกายไม่ใช่เจ้าชายเพราะสกายพูดเยอะอ่ะ รู้สึกไงบ้างอ่ะ
เอ่อขอโทษแล้วกันนะครับ คนไปช็อปนะครับสองทุ่มถึงตีสองวันนี้นะครับผม เพราะว่ามีดีลพิเศษ
เก่งมากถูกต้อง
ใช่ไหม อืม
โดยเฉพาะวันนี้นะคะบอกเลยว่าลดราคาเยอะมากๆจริงๆสองทุ่มถึงตีสองห้ามพลาดเลยนะจ๊ะ ขอสามคำให้กับเจ้าชายคู่นี้เขาหน่อยครับ
เติ้ลเฟิร์สวัน
เออแค่นี้
ใช่ครับ เตรียมกับเขาไว้แล้วหลังเวที
ว่าอะไรครับ
ว่าเขาเขาเขาให้พูดคำนี้ครับ
สามคำก็คือแค่นี้เลยเติ้ลเฟิร์สวัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคนะครับโปรเกรสครับ
ครับ
ขอสามคำให้กับเจ้าชายคู่นี้หน่อยครับ
อุ้ยไม่ได้เตรียมด้วยสิอ่า ลาซาด้า
อ่าลาซาด้าเลย
โค้ดส่งฟรีโค้ดส่งฟรี
เลย
เออเลย
อ่า
ขายของมาก
เลย
เลย
นะครับคุณคิดว่าการประลองในครั้งนี้จะใช้เวลายืดเยื้อนานแค่ไหนครับ
ผมให้เลย ยี่สิบนาทีครับ
เออเพราะอะไรล่ะ
ผม ให้เขาได้ท่าไปก่อน
อ่อนให้ไปก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
อ่อนให้ไปก่อน
เออแล้วไงต่อ
และพวกเรามีแผนกันมาแล้วครับผมกับโปรเกรส
ครับ โอเค
บอกเขาไปว่าแผนเราคืออะไร
แผนคืออะไรครับเจ้าชายโปรเกส
มีแผนด้วยเหรอ
มีสิก็เจ้าชายแอลมอนเขาบอกว่าคุณมีแผนวางแผนกับเขามาแล้ว
ที่ผมแผนก็คือตอนแรกอะผมผมอะจะปิดประตูหนีบมือพี่เขาให้พี่เขาเป่ายิงฉุบไม่ได้
เออ ฮะ จ้ะ
ได้
แต่สรุปน่าจะทำไม่ได้ครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะเต็นท์ข้างหลังไม่มีประตู
นี่ประตู
เพลงเชียร์เขาจะร้องยังไงดีครับ
ร้องเพลงเชียร์ร้องเพลงเชียร์
เชียร์
พี่เต้นสู้สู้ ไม่พี่พี่เต้นไม่สู้ แพ้แพ้แพ้ผู้กล้าแน่นอนครับ
นั่นคุณร้องเพลงเชียร์หรือคุณสาปแช่งเขากันอยู่ครับ
ผมว่าผมน่าจะสาปแช่งเขาอยู่ครับ แต่ว่า
ต้องบอก
ของเราเก่งกว่า
โอเคแฮชแท็กวันนี้คืออะไรนะครับเด็กๆ
แฮชแท็ก Lazada สิบสองสิบสอง เป่ายิงฉุบ
โอเค
เป่าชิงฉุบ
เชิญชวนให้คนแบบติดแฮชแท็กกันหน่อยเร็วเด็กๆ
ทุกคนครับขออันดับหนึ่งนะครับแฮชแท็กอันดับหนึ่งนะครับผมแฮชแท็ก
เอ้ยเทรนโลกเทรนโลก
อ๋อเทรนโลกอันดับหนึ่งนะครั่บขอเทรนโลกอันดับหนึ่งแฮชแท็ก
ใช ขอ
Lazada สิบสองสิบสองเป่ายิงฉุบนะครับ
โอเคนะครับ
เป่าเป่ายิงฉุบนะครับไม่โทษนะครับ
เป่ายิงฉุบนะครับอย่ามายิงฉุบนะครับ
ไอ้ต้องต้อง ต้องไม้โทนะครับเป่ายิงนะครับเป่ายิง
ใช่ครับ เป่ายิง
เป่ายิงฉุบนะครับ
ยิงฉุบ ไม่เป็นไรครับโชคดีมีชัยครับโชคร้ายมีผม
งั้นโชคร้ายดีกว่าไหม
ทุกคน เด็กสมัยเนี้ยเนาะ ลายอ่ะ เนี่ย ทำให้ใจเราเหลือนิดเดียวเท่านั้นเอง
ผมเด็กดีครับ
โชคดีมีชัยแต่โชคร้ายมีผม เลิศอ่ะโปรเกสมีคำคมเหมือนพี่เขาไหมครับ
โอ้ย ผมไม่รู้ผมจะเล่นอะไรเลยเนี่ย
ลองดู
ถึงผมจะกากแต่ม่อนเก่งครับ เก่งสุดในใจผมแล้ว
อ่า
นานๆทีนะฮะจะเห็นโปรเกรสชมผม